อู้พี่น้อง
เป็นไง
นั่นเป็นไงล่ะ
เออ
พันเข้ามาจากอเมริกาอเมริกูด
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอ
<laughs> แตงกวาญี่ปุ่นของเสือโตแล้ว
โอ้
ยาวไหมยาวไหม
ยาว
เสือยังไม่เห็นนะเนี่ยอันนี้ฟังแค่ป้าที่บ้านเขาเล่าให้ฟัง
เหรอมาดูมาดูมาดู
อ่ะไปดูด้วยกันนะ
เดี๋ยวมันโตได้ยังไง
โอ้โห คนดูแลดี
เหรอ
อืม
โอ้โห
วู ปาด
จริง มันยาว
คุณผู้ชม มันยาวมาก
ตอนที่ว่าไทยบ้านทำค้างค่อยบอกว่า
อ่า
มันจะโตให้เจ้าไหมมันจะขึ้นให้เจ้าไหมนี่
เสือเคยไปเดินตลาดอตกที่กรุงเทพอ่ะ
อ๋อเลย
อืม
เลยเห็น
แล้วก็ไปเห็นแล้วเขาก็ให้ชิมเขาบอกว่า
อ๋อ
มันอร่อยมากมันเป็นแตงกวาญี่ปุ่นเขาปลูกอยู่แถวปากช่อง
อ๋อ อ๋อ
อืมแถวนั้นอากาศเขาจะดีใช่ไหม
เหรอ
เอออากาศเขาจะเย็น
อ๋อ
เขาก็เลยปลูกได้งามโลละแปดสิบนะยะ
เหรอ
อืมไม่ใช่ทำมาถูกๆ
โอ้
ของย่า
นะ
มันไม่ได้ถูกใช่ไหม
กิโลละยี่สิบ ย่า
ฮะ
หืม
ของย่าโลละยี่สิบเสือโลละแปดสิบ
เออ
เออของ
มันคนละ มันคนละไอ้นั่นกันเลยนะย่า
คนละเกรดใช่ไหม
เออคนละเกรดเลยนะ
อ่า ของย่าโลละยี่สิบบาทเต้นตื่น
โอ้ตื่นเต้นนะเห็นมันโตแบบนี้แล้วก็ดีใจมากเลย
เออมันโตได้ยังไง
อืม
เนาะ ตอนที่ปลูกก็มีเจองู
เนี่ย กว่ามันจะหมดหนามนะมัน มันต้องโตกว่านี้อีกแน่เลยนะ
ตอนที่จะทำแปลงก็เจอเจ้าที่
เออเจอเจ้าที่
อ่า
อืมเจ้าที่บอกไม่ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
วุ่นวายเหลือเกินพวกนี้
วุ่นวาย
เสียงดังวอแวไม่มีความสงบสุข
แล้วก็มาตรงนี้มาดูตรงนี้แล้ว
ถั่วพูก็งามนี่ถั่วพูเสือนับแล้วนะ สั่งมาทั้งหมด สิบเม็ด
ได้แล้วค่ะ
ถั่วพูขึ้นทั้งสิบเม็ด
เลอ
อืม
นี่มาดูด้านหลังนี่
อันนี้ก็น่าตื่นตื่นเต้นดีใจเหมือนกันนะไม่น่าเชื่อ
อันนี้อันนี้ก็ตื่นเต้น
อะไรอีก
โตได้ยังไงนี่
โอ้ผักคะน้า
เออ
ตรงจุดนี้คือเราสองคนปลูกใช่ไหมย่า แต่ย่าก็
เออไม่ได้ดูแล
เออ
ใครคนดูแล
นู่นคนดูแล
อินทิรา อินทิรา
ดูใส่ขี้ใส่ขี้ไก่
เราก็ปลูกปลูกปักปัก
ใส่ขี้ไก่แบบนี้เลยฮะ
ย่าใส่ ขี้ไก่เป็นกระสอบดูดิ
เออใส่ขี้ไก่เป็นกระสอบนะอินทิราบอกนี่ตรงนี้น่ะ
เราก็ปลูกปลูกปักปัก เอาเอา วิธีการปลูกตอนนั้นเราใช้ไม้ใช่ไหม เอฟ ซี เราใช้ไม้
อ่าเสเออเสียบจิ้มลงไป
จิ้มลงไปเป็นหลุม แล้วก็ใส่ไปหลุมละต้นหลุมละต้น
เขาก็ยังขำอยู่
โอ้โหแต่มันสวยจริงนะ
มันจะขึ้นจะเกิดยังไงเหรอย่า
มันจะเกิดยังไงมันจะขึ้นยังไงพากันทำ
ย่าเพลอเพลอมันจะสวยกว่าของอินทิราหรือเปล่านู่น
แล้วก็ตื่นมาก็ฝนตกหำ
ต้องแข่งกันแล้วอ่ะรีบโตรีบโตรีบโตแข่งกันเร็ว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 
ใช่ใช่
ปุ๊
แล้วตรงนี้แอนแฟมิลี่ใช่ไหมตรงนี้นะแอนแฟ
ดดูเฉพาะเจ้าเนี้ย
ใช่เขา
มิลี่
ดูดิต้นเนี้ยอวบมากเลยอ่ะ
ปลูกหลายต้นไง จริงแล้วสมย่าสมที่เขาบอกว่าเขาปลูกผักไม่โตเนาะ
เออ ของแอนแฟมิลี่นี่
นี่
เห็นไหม
อวบมากเลยคุณผู้ชม
เขาก็บอกได้อยู่ว่าเขาบอกปลูกผักไม่โตเขาบอกเขาก็เลยคิดเขาก็เลยแบบไม่เอา
ปุ๊ ด
ไม่อยาก
แล้วค่อยปลูกผักไม่โตเขาบอก ปลูกที่ไรก็ไม่สำเร็จสักปีปีไหนก็ไม่ได้สักปี
อันนี้ก็สวยนี่นี่
อืม
เปิดใบงามมากเลย
เออเมื่อเช้าก็เห็นเขาบอกว่าทำค้างหรือยังแตงเขาอยู่ไหน
อะไร
แอนแฟมิลี่ เขาบอกข้านี้ทำค้างหรือยังได้ไหมกี้เออได้แล้วไปทำเลย
เอาไปดูผักหญ้าก่อน
ไป
ไปต่อที่ผักหญ้า อู้
ย่า
เห็นยอดอะไรเต็มไปหมดเลย
ใหม่แล้ว
เนี่ยแล้วผัด ข้าวเดี๋ยวขึ้นมาเก็บได้แล้วนะหนูอะ
ใช่ เราต้องเก็บ ใบคะน้าไปทำข้าวผัดกิน เอาไปตอนนี้เลยป้าที่บ้านเสือว่า
ไม่วันนี้กับข้าวมีเยอะจะทำโน่นทำนี่เยอะ
เหรอ
มีปลา
<laughs>
เมียวเสร็จแล้วไปโอ้ยชั่วโมงนึงเลย
บ้าดูผักบุ้งรอบสอง รอบแรกยังกินไม่หมดเลย
รอบแรกอีกกินไม่หมดจะเอารอบสองแล้ว
รอบสองมาแล้ว
เสร็จแล้วยังเดี๋ยวนี้มาดู
ปื๊ดดูยอดผักบุ้งมันแตกแขนงดีเนาะ
อืมนี่ก็จะปลูกอันนี้ปลูกข้าวโพดโตเลยนี่ตรงนี้นะ
มิวทำอะไรมาเก็บแตงกวาแล้วแตงกวายังเยอะอยู่เลยเนี่ย
เมื่อเช้าเห็นย่าเก็บอยู่
รอรอมันมาเก็บนี่แหละ
อืมยังเยอะอยู่เลยแตงกวาน่ะใบมันใบมันเหมือนจะเป็นแมงกินนะแต่ว่าลูกมันยังเยอะอยู่
มันยังขึ้นอีก
ไม่ใช่มืดแล้วหมุนแล้วเหรอย่า
มันไปคนเดียวมัน
ยัง
เอาเอาตอนที่ไป
ค่อยเห็นแตงกวาน่ากินอยู่ลูกหนึ่ง
ส่งเด็กอะ
ไปส่งเด็กๆไปกับป้าไปกับป้อม
ไหนไปไหนแล้วแตงกวาที่น่ากินน่ะ
นั่งไงนั่งไงเข้าไปตรงนั้น
ไหน
นี่เสือนี่นี่นี่
เมื่อกี้ค่อยไม่เห็นลูกนี้นะค่อยเห็นนี่มันอยู่ตรงนี้ <laughs> ลืมดูตำแหน่งผิด นี
ดูตรง่นี้นี่จะให้หมิวเราเข้าป่านี่แหละนี่เสื่องเสื่องยานี่
นี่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 
แต่งตัวโรงเรียนไม่ใช่เข้าป่าเหรอย่า
เข้าป่ามันแต่งได้อยู่มัน ทำไมชั่วโมงนึงแล้วมาแล้ว
อื มหวาน ยังหวานกรอบอยู่
ใช่ไหม
อืม
มามาบุกป่าบุกป่าแตงเราวันนี้
อืม
ให้หลานสาวมาบุกป่าแตง
มิวบอกว่าไม่บุกเปียก จะแต่งตัวไปโรงเรียน
แต่งตัวไปโรงเรียนแล้ว นี่ไงนี่ไงป่านี่นี่นี่
โอ้โหอันนี้ลูกใหญ่
ใช่ลูกใหญ่แล้วก็เยอะด้วยเสือ
เออหลายลูกเลยในตรงเนี้ย
อืม อ่าหลายลูก เราปิดแล้วกินได้เลยเพราะมันไม่มีอะไรไม่มีพิษไม่มีไฟอยู่ได้อยู่ก็อยู่ข้างบนแล้วค่อยรดน้ำแล้วเมื่อเช้า
อืม ตรงนี้เลย
อืมกินได้เลย
ยอดกวางตุ้งก็งาม
แล้วกวางตุ้งก็งาม
จับฉ่ายอีกรอบไหม
ฮะ
ต้มจับฉ่ายอีกรอบไหม
ต้นสับสายแล้วเดี๋ยวค่อยทำวันนี้จะออมปลาดุก
อื อ ทั้งผักบุ้งทั้งกวางกุ้งอุ้ยผักกาดขาวสีชิดก็งามนะ
ผักกาดขาวสีที่คืออันนี้เอาลงแล้ว ย่าจะอันนี้
นี่เนี่ยไอ้ต้นใหญ่ๆตรงนี้เนี่ยอือ
อืม อันนี้อันนี้ย่าจะปลูกอันนี้แล้ว
อืมกรอบมากเลย
แล้วแม่ข้าวโพดมาแล้ว ผักกวางตุ้งกินไม่หมดสักทีนะ
อืม
เด็ดแตกขึ้นมาเด็ดแตกขึ้นมาอย่าง
ผักชีลาวก็สวยนะย่าต้นอวบ
อืม ใช่อวบแล้ว
แกงอะไรดีเนาะ
อืม
แกงไก่
ย่าไม่เอาไปเพิ่มเหรอ
อืม
แกงไก่แกงซี่โครงไก่นะเขาเรียกแกงอะไรแกงอ่อมบ่
ไม่เอาไปเพิ่ม
เอาซี่โครงไก่อะมาสับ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 แล้วก็แกงอ่อม
ย่า ไม่เอาไปไม่เอาไปเพิ่มเหรอ
เนี่ยดูดิต้นอวบๆทั้งนั้นเลย
อยู่แล้ว หวานน้อยต้นอ่ะ
วันนี้ย่าจะแกงปลาดุกใส่ผักชีนี่แหละ
ย่า
เหรอ
อ๋อ
ย่า
ฮะ
หวานน้อยต้นอ่ะ ต้นมันใหญ่
ต้นมะอวบอวบ
แต่ถ้าหวานทีแล้ว
ตัดใบไปแกงเอา ถ้าถ้าถ้าหวานเยอะๆเหมือนสมัยหวานที่สี่กอมันจะแบบต้นจะเล็กๆใช่ไหม
น้อย
อืม
อืมก็ดีนะก็โอเคอยู่
อืม
เหรอ เหรอ
หืม
เด็กกินเลยมาให้มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออก็ต้องกินอย่างนั้นแหละของสดของอร่อยปลอดภัยไร้สาร
อ่ะเด็ดกินกินกัน
ว้าน้ำมูกกำลังไหลฟืดฟาดฟืดฟาดคุณผู้ชม
นี่บักทีนี่แกงเนี่ย
เสือกินเลยกินโจ๊ก
รอบสองก็จะมีเนี่ยนะฮะผักบุ้งเออแล้วอันต้นอะไรย่าเนี่ยต้นรอบใหม่เนี่ยอันนี้ต้นอะไร เนี่ย
กวางตุ้ง
อ๋อมีกวางตุ้งรอบสองผักบุ้งรอบสอง
กวางตุ้งรอบสอง ค่ะ
อืม
อันเนี้ย
หืม
เรียกกวางตุ้งเหรอ
กวางตุ้ง
เหมือนกัน
พอแล้วอย่าปลูกนะ กินไม่
ตอนนี้เดือนอะไรแล้ว มกราคมวันที่ เท่าไหร่สิบเก้าอ่ะ
เก้า
วันนี้
มันมันยังกินได้อยู่เดือนกุมภาก็ทั้งเดือนมันยังหนาวอยู่
สิบเก้า ไม่ ไม่ จะบอกว่า
หืม
อีกแค่แปดวันเราก็จะได้ไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง้แล้ว
โอ โอ้ จริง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 
วันที่ยี่สิบเจ็ดนะตลาด วานอนสนามกีฬา
อืม
ติด กับโรงเรียนมัธยมวานอน
เราจะเอาเสือไปยองที่
อืม อ่ะคลิปแรกของเช้าวันนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ